กลางเมืองกลางใจคลี่คลายความต่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับกลางเมืองนะคะ รายการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างเครือข่ายภาคพลเมืองกับผู้ผลิตอิสระ เราพบกันเป็นประจำที่นี่นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คุณผู้ชมคะ เมืองนั้นดำรงอยู่ได้ด้วยชีวิตอื่นๆอีกมากมายนะคะ เรื่องราวที่จะเล่าในรายการของเราก็จะสะท้อนให้เห็นวิถีการดำรงอยู่ของสังคมเมือง ที่ไม่อาจจะแยกออกจากวิถีท้องถิ่นได้โดยเฉพาะเมื่อการเติบโตของเมืองนั้นต้องอาศัยผู้คนและก็ทรัพยากรรายรอบเข้ามาหล่อเลี้ยง ขณะที่ชีวิตต่างๆในกลางเมืองเองกลับไม่สามารถกำหนดวิถีของตัวเองได้โดยง่าย ซ้ำยังมักจะถูกดูดกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเมือง ซึ่งก็โยงใยเป็นปัญหาโครงสร้างสังคมอยู่ทุกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถนนนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ แต่แน่นอนค่ะเราไม่ได้หมายถึงถนนในนิยามอย่างที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ ถนนสมัยก่อนนั้นนะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะที่คนในชุมชนมาทำกิจกรรมด้วยกันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน การพบปะสนทนากัน หรือการทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมด้วยกัน แต่สำหรับการพัฒนาในโลกยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับรถมากขึ้นนะคะ เราก็อนุญาตให้รถเข้ามายึดครองพื้นที่ถนน ขณะที่คนและก็กิจกรรมของชุมชนก็ต้องถูกผลักออกจากถนนให้ไปอยู่บนฟุตบาทและก็สถานที่อื่นๆแทน ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ การขยายถนนเพื่อที่จะรองรับปริมาณที่เพิ่มขึ้นของรถ ก็ทำให้ฟุตบาทคับแคบลง และมิหนำซ้ำนะคะ การออกแบบทางเดินเท้าเหล่านี้ก็ไม่ค่อยที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้สักเท่าไหร่ เหล่านี้ก็ทำให้การเดินทางสัญจรของผู้คนนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากมากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะไปดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ในสารคดีกลางเมืองตอนเดินค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากของวิวัฒนาการ วิวัฒนาการมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็คือการเดิน ก็ลองเราจะเดินไปตรงนู้นนะ ดูป้ายรถเมล์ แล้วก็เดินทางนี้ฮะไปดูแยกเกษตร แยกเกษตรเสร็จข้ามไปดูทางประตูหนึ่งไปดู ทางเท้าที่กว้างสุดๆ แล้วยังมีต้นไม้สองแนวที่เหลืออยู่ เดินกลับมาข้ามสะพานที่เขาจงใจจะให้ข้ามเนี่ย แล้วเดินไปเมเจอร์วนอีกรอบลองไปดูทางนี้กันครับ นี่แค่ตอนสักบ่ายสามโมงกว่าๆเนี่ยขยะก็ล้นเกินแล้ว ข้างหลังนี่คือป้ายรถเมล์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคือเขาทำไว้ให้ตัดฟุตบาทไปเพื่อให้รถเมล์เข้ามาจอดที่เดินก็แคบลง เดี๋ยวเราลองดูเวลารถเมล์มาจอดลองดูดูพฤติกรรมคนก็ได้ครับ เนี่ยแต่ก็จะเห็นใช่ไหมฮะรถเมล์เขาไม่จอดหรอก ก็ไม่รู้จะว้าวทำไม ถ้ามาถ่ายตรงนี้จะเห็นชัดมากว่า ตอนแรกๆเรียนถาปัตย์เนี่ยก็แบบดูมันสวยอ่ะดูมันเรียบร้อยแต่เดินจริงแล้วลื่นพลืดเลย อันตรายมาก สิ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นทางลาดขวาง ซึ่งบางที่เนี่ยมันลาดขวางจนกระทั่งตรงนี้เอียงไปด้วย ซึ่งรถเข็นคนพิการจะอันตรายมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นการขุดท่อผมไม่รู้ท่ออะไร แต่พอเริ่มขุดเนี่ย มันก็จะเริ่มทรุดเป็นแนวตลอด แล้วก็ เวลาซ่อมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทางเท้ามันเรียบร้อยเหมือนเดิมได้ แล้วมันจะทรุดหนักกว่าเดิมไปเรื่อยๆ ตอนทำมันจะเทลีนข้างล่างไง ลีนคอนกรีตข้างล่าง แล้วพอขุดพวกนี้เข้าไปเนี่ยลีนคอนกรีตจะแตก พอแตกเสร็จเนี่ยไอ้พวกนี้น้ำซึมอยู่แล้ว แล้วมันมีน้ำใต้ดินน้ำคือคือมันจะซึมไปเรื่อยๆแล้วพอน้ำมันซึมเข้าไปจากรอยแตกเนี่ย มันจะไปทำให้ทรายข้างใต้คอนลีนคอนกรีตข้างล่างสไลด์ สไลด์มันก็จะกลายเป็นตัวทรุดตัวอะไรของฟุตบาทเต็มไปหมด ซึ่งที่ผมเคยเล่าก็คือที่มันทำให้ถนนถนนทรุดถนน ยุบอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ ที่หัวจ่ายดับเพลิงอ่ะครับแต่แต่ตอนหลังไม่ติดหัวจ่ายแล้วมันก็เลยเอาแค่นี้แต่มันเป็นเนินสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นป่ะแล้วรอยเจาะรอยต่อท่อแม่งเจ๊งหมดเลย แล้วเหลือปูปูอย่างเงี้ย อันตรายมากนะ ตรงนี้เลยมาถึงตลาดแล้วแต่เนี้ยฮะมาดูใช่ไหมโดนขุด เละตุ้มเป๊ะหมด เนี่ยต้องเอากระสอบทรายมาอุดกันเองอย่างเงี้ย อุดแล้วอุดอีก เงี้ยนะครับ การใช้งานก็หลากหลายมั่วไปหมด สเต็ปใหญ่มาก เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการปูปูกระเบื้องแผ่นใหญ่เพราะฉะนั้นทรุดแล้วจะทรุดไม่มากแต่พอเป็นไอ้ตัวหนอนเนี่ยจะเห็นชัดเจนต่อให้ไม่ขุดมันก็ทรุดแต่นี่โดนขุดด้วยเนี่ยฮะเป็นหลุมอุกกาบาตเลยลองดูไป ทางด้านเนี้ย เนี่ยครับ นี่คือของกทมล้วนๆที่เป็นตัวหนอนแล้วก็จะมีอันนี้ฝาท่อระบายน้ำกทม อันนี้ก็คือที่เราเห็นอยู่บนพื้นถนนตรงที่มันโดนตัดตัดฟุตบาทไป แต่งไปนี่ยุบเลยเห็นไหมฮะ กลับไปมองทางเท้าดีๆว่าอะไรขวาง ทางเท้ามั่งแล้วเอาออกไม่ได้แล้วมันขวางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสาไฟฟ้าป้อมตำรวจยังมีป้ายโฆษณา แต่เรากลับไปโทษหาบเร่แผงลอยที่ขายเฉพาะเวลาแล้วเราเอาเขาออกเราได้คืนแต่ของที่ผมพูดต่างๆเหล่านี้ผมจะพูดว่า ผมไม่เชื่อว่าเราจะมีวันได้คืนมาง่ายๆที่ของร้าน
ครับ
แต่ว่าเขามีระยะล่นเขาก็เลยล่นเข้าไปเพราะนั้นเนี่ยความกว้างมันเหลือเฟือเลยเห็นปะ
ฮะ
ซึ่งสบายมากที่จะเดินอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะถ้าถ้ามันแคบเกินไปเนี่ยเขาเดินไม่ได้คนเดินไม่ได้เขาก็ขายไม่ได้ด้วย
เขาก็ขายไม่ได้ด้วย
หาบเร่แผงลอยเวลาเขาตั้งเนี่ย ให้มันเกินเมตรนึงตลอด ยกเว้นว่าบางที่ที่มันแคบจริงๆ นะครับ ก็เอ่อ แต่เมตรหนึ่งนี่คือมินิมัม ระหว่างทางอ่ะสำคัญมากเพราะว่ามันไม่ได้มีไว้เดินผ่านอย่างเดียวการที่เราผ่านย่านการค้าต่างๆมันก็ต้องชะลอตัวเป็นธรรมดาเพราะว่ามันมี การรวมตัวของกิจกรรมต่างๆเรื่องสำคัญก็คือว่าเราควรจะมี เนื้อที่สำหรับการเดินผ่านให้เพียงพอแล้วมันเป็นแยกที่จริงๆเนี่ยแยกนี้มันควรจะมีการเชื่อมต่อด้วยการเดินเท้าที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าคนจะได้ไปเชื่อมต่อการสัญจรวิถีการสัญจรอื่นๆได้ดีมาก แล้วฟุตบาททางเท้ากว้างๆตรงนี้นะฮะ เดิมเนี่ยมันไม่โดนปาดขนาดนี้จนมันมันทำไอ้สี่แยกเนี้ย แล้วมันก็ปาดพอปาดเดี๋ยวเราจะเห็นว่าทางเท้าเหลือแค่ไหนในเรื่องการวางแผนเมืองเนี่ยนะครับ กับการแก้ปัญหาจราจรเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าวงจรชั่วร้าย รถติดใช่ไหมครับ เราขยายถนน ตัดถนนเพิ่มไปอยู่ก็เริ่มเกิดเป็นชุมชนพอขยายตัวของชุมชน ต่อไปมากเรื่อยๆเนี่ยรถก็เริ่มสะสมตัวรถมันก็จะเริ่ม ติด แล้วเราก็จะขยายถนนตัดถนนเพิ่มมันเป็นอย่างนี้ฮะแล้วตอนนี้ระบาดกันไปทั่วแล้วถ้าเราดูแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยชุมชนมันโตไปกับเส้นถนนที่เราตัดเนี่ยจนมันแผ่จนจะเป็นเนื้อเดียวอยู่แล้วแล้วเป็นการใช้ที่ดินแบบที่ทำลายอู่ข้าวอู่น้ำของเราเองทำลายที่รับน้ำตามธรรมชาติทางม้าลายก็ไม่ได้ตัดตัดขอบ ทางม้าลายกว้างๆเหลือแค่ประมาณเมตรกว่าๆ เพื่ออะไรไม่รู้เพื่อให้ปกป้องไอ้เสานี้ไว้เสาของสะพานแล้วเดี๋ยวเราดูนะฮะถ้าถ้ามีคนข้ามเนี่ยคนจะข้ามตรงนี้น้อยเพราะว่ามันมีรถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด มันจะไม่หยุด และจังหวะช้ามากแต่เดี๋ยวเราจะเห็นว่า เราเขาจะเดินตัดตรงนี้เพราะว่าทางมันแคบกว่าแล้วอุปสรรคน้อยกว่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหยุดรถคือถ้าดูพฤติกรรมเนี่ยเราก็ควรจะทำทางม้าลายหดเข้ามาทำใหญ่ๆหลังไอ้นี่ก็ได้แล้วให้รถเถิบไปหน่อยใช่ไหมฮะแล้วให้เขาเดินสบายคือรถมันติดอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรให้คนเขาข้ามสบายๆผมผมมองว่าทางม้าลายเนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ยเป็นเรื่องดีแล้วก็แต่ต้องทำเยอะๆนะฮะแล้วให้รถหยุดจริงๆเดี๋ยวนี้มันเศร้ามากเลยก็คือว่ารถมันเป็นใหญ่ขนาดที่ ไม่มีใครสนใจที่จะหยุด ให้คนข้ามแม้กระทั่งตรงทางม้าลายง่ายๆแล้ว ซึ่งเดิมเนี่ยถ้าจำได้อะโค้งดีกว่านี้ทางใกล้กว่านี้ ตอนนี้พอทำเป็นสี่แยกก็เพื่อให้รถวิ่งเร็วปาดโค้งเพื่อหลบไอ้ตัวอุโมงค์ด้วย ตรงนี้ก็จะ กลายมาเป็น นี่นี่ความกว้างนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เมตรหนึ่งนะฮะ ที่แคบที่สุดไม่ไม่ถึงเมตร แล้วมันมีสลิงสลิงของเสาไฟฟ้าการเสาไฟฟ้าล้มตัวนี้อยู่อีก ไอ้หนักสุดก็คือกลัวรถติดเนี่ย แล้วทางเท้าแคบลงแล้วแล้วเอาอำนวยความสะดวกให้รถกลับรถกับรถติด ยกเลิกเลยครับ ยกเลิกทางเดินข้ามบริเวณจุดนี้เพื่อความปลอดภัยโปรดใช้สะพานลอยเดินข้าม ทำไมเขาไม่ข้ามกันที่สะพานลอยเดินข้ามเพราะมันอยู่นู่นน่ะ เขาจะข้ามแค่นี้ฮะ ให้เขาข้ามไปนู่นแล้วตีนสะพานลอยไปทางนู้นนะไม่ใช่หักไปทางนี้ หักไปทางนู้นแล้วกลับมาต๊อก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 ค่อยไปทางนี้ใครมันจะข้ามกัน ตรงนี้ควรจะเป็นแยกคนเดินที่ดีมากๆกลับกลายเป็นว่าคนผิดกฎหมายเพราะคุณมายกเลิกเนี่ย ถนนหนทางเราออกแบบให้ใครไม่ติด เราออกแบบเพื่อกลัวรถติดแล้วก็ให้คนซวยตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะ เราแก้รถติดกันจน ติดแล้วติดอีก เรื่องการที่แก้รถติดเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาจราจร โดยการขยายถนนสร้างถนนเพิ่ม รถก็จะกลับมาติดอีกคนไปซื้อรถเพิ่มกลับมาติดอีกพอติดอีกก็ แก้รถติดสร้างถนนเพิ่ม รถก็กลับมาติดอีก แก้กันอยู่อย่างเงี้ยฮะไม่ไม่จบไม่สิ้นซึ่งอันนี้คือการว่าเราหนีจากรถติดเราก็จะไปเจอรถติดหนีเสือป่าจระเข้เนี่ยนะครับ ลองข้ามไปข้ามกลับสักรอบเล่นๆก็ได้ แล้วค่ะมองไปนู่นนี่ ใครจะไปใช้ ไม่ใช่เป็นแยกนี้แยกเดียวคนเยอะมาก คนใช้เยอะมากแล้วคนจะใช้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ่ายไว้ก็ได้นะครับไอ้ยางมะตอยนี่คือตัวที่เอามาปิดทับทางม้าลาย ตายนะสร้างมาทางนี้ถูกแล้วเห็นไหมครับ ข้ามไม่ยากไปได้กันเลยนั่นแล้ว เราก็สร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ย โดยอาศัยโดยยอมให้รถยนต์เป็นใหญ่ แล้วก็สร้างบ้านเรือน เมืองต่างๆตัดถนนต่างๆเนี่ย ด้วย ขนาดสัดส่วนแล้วก็ระยะของรถยนต์เป็นหลัก ซึ่งพอทำอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างจากถนนที่เป็นของทุกคนเนี่ยก็กลายเป็นว่าผิวจราจรเป็นของรถยนต์ แล้วก็เอาคนไปไว้บนทางเท้านะครับแล้วก็คนก็จะต้องเริ่มข้ามถนนตามเฉพาะจุดที่ ที่ที่กำหนดไว้ให้ข้ามซึ่ง น่าเสียดายมากว่าถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีทางข้ามเยอะมากตามจุดตัดต่างๆให้คนข้ามได้สะดวกปลอดภัยปลอดภัยสะดวกแล้วก็มีความต่อเนื่องในการสัญจรแต่ของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะมีทางข้ามเฉพาะ ที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็ ถ้าข้ามไม่ข้ามทางข้ามภายในระยะหนึ่งร้อยเมตรทางซ้ายบวกหนึ่งร้อยเมตรทางขวาของทางข้ามเนี่ยก็ผิดกฎหมายสังเกตนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ย ใครโดนรถชนก็จะดูก่อนว่าแม่งข้ามข้ามทางม้าลายหรือเปล่าถ้าไม่ข้ามทางม้าลายอ้าวไม่ ข้ามถนนที่ไม่ใช่ทางม้าลายสมควรแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ในสังคมทั่วโลกอะครับ เราจะเห็นภาพถ่ายเก่าในเมืองไทยหรือภาพถ่ายในโลกต่างๆเนี่ยว่าถนนเนี่ยต่อให้มีรถยนต์แล้วเนี่ยคนก็ยังเดินข้ามไปข้ามมาตรงไหนก็ได้ เราจะเห็นว่านี่คือ ทางม้าลายรุ่นเก่าก็คือขีดสองเส้นแล้วก็ จากลานหลวงเนี่ยเดินเดินเนี่ยสามารถที่จะเดินด้วยตรงนี้แคบนิดเดียวเอง แล้วก็เดินข้ามมาตอนเนี้ยมีเกาะกลางเป็นต้นไม้แล้วแบบ มีทางม้าลายมาชนเกาะ เราต้องเดินอ้อมเกาะ กลับมาแล้วตรงเนี้ยเขาทำให้รถวิ่งคือเขาไม่ให้จอดรถตรงนี้แล้วเนี่ยเขาปาดไอ้ตัวบันไดลงสะพานเนี่ยฮะ ไม่ให้หันมาทางนี้ให้หันเข้ามาทางนี้ แล้วสูงมากก็หมายความว่าทางม้าลายเนี่ยจะมาชนเกาะ เดินอ้อมมาทางนี้แล้วมาชนตรงนี้อีกทีต้องเดินขึ้นมาทางนี้อีกทีนึง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อพอข้ามมาตรงเนี้ยนะฮะมันก็จะ มีทางแคบลงแล้วโดยเฉพาะแบบ เวลาเขาจะแต่งเมืองเนี่ยสวนถนนจะขึ้นตรงเนี้ยแล้วคนจะต้องไต่แบบเป็นแคทวอล์กเลยเดินเรียงเดี่ยว สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือตอนนั้นมีความคิดว่าทำยังไงจะให้สี่แยกรถไม่ติดเลยก็เริ่มคิดกันว่าทำสะพานลอยข้ามแยกอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นเป็นสิบกว่าอันเนี่ย แค่นั้นไม่พอถ้ามันทั้งมีทั้งข้ามทั้งอุโมงค์เนี่ยคงจะไม่ติดติดไหมล่ะ ได้ยินจากแท็กซี่ว่าอุโมงค์เนี่ยก็ มีรถชนอยู่ทุกวันพอรถชนกันข้างในอะไรเงี้ยก็ ก็ติดกันวินาศสันตโล ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนนู้นนะ นะครับ พอมาถึงตรงนี้คือจุดที่เราจะต้องข้ามสะพานใช่ไหม พอเขาทำอุโมงค์แล้วทางเท้ามันแคบลงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปดูคือเวลามันแคบแล้วมีทั้งสายโทรศัพท์ทั้งสายไฟแล้วต้องทำสะพานลอยเนี่ยลองดูดูดิฮะแล้วเป็นแง่งด้วย คือมันชันมากเลยนะ แล้วก็ไต่มาในแนวสายโทรศัพท์จนกระทั่งเฮ้ยแม่งเสาสายไฟฟ้าหรือเปล่าวะเพราะว่าไอ้ต้นเล็กนี่ก็เสาไฟฟ้าไง เผลอๆไอ้เนี่ยสายไฟฟ้า เอ้ยอย่าไปจับนะ ในฟุตบาทที่แคบอย่างเงี้ยผมแนะว่ามันก็ควรจะเอาเสาไฟฟ้าเข้าไปชิดชิดถนนมากขึ้นตั้งแต่แรก สะพานลอยก็จะได้เบี่ยงตัวออกมาอีกหน่อยนึงหลังจากเราทำทางม้าลายได้ไม่นานเนี่ย รถมันก็ติดแล้วก็มองว่าทางม้าลายเนี่ยมีส่วนทำให้รถติด ก็เลยเริ่มสร้าง สะพานลอย ซึ่ง อ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของคนเดินเท้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ มันคือ ทำไปเพื่อกลัวว่ารถมันจะติดอะเพราะเดี๋ยวคนข้ามทางม้าลายแล้วรถจะต้องหยุดซึ่งจริงๆรถมันก็ติดจน ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุดเนี่ยมันก็มีช่วงที่รถคาอยู่บนถนนเต็มไปหมดแล้วนะฮะพอทำสะพานลอยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่ม ทำให้ทางม้าลายไม่ศักดิ์สิทธิ์อะ แต่ก่อนเนี่ยรถจะหยุดให้ทางม้าลายมาเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มสร้างสะพานลอยนะฮะ ใช้มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย สะพานลอยยุคแรกก็จะดีมากมีสี่ขาเรียบร้อยมีหลังคาคุ้มแดดคุ้มฝนนะฮะ ยิ่งสร้างสะพานลอยยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังคาก็ไม่มีขาก็เริ่มหดบางทีข้ามสี่แยกอะไรต่างๆเหล่านี้แทนที่มีให้ครบทาง นอกจากนี้เนี่ยสะพานลอยมันยังไม่เป็นมิตรกับ คนทุกวัยด้วยถ้าเป็นเด็กเงี้ยเป็นคนชราอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหขึ้นลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาให้รถโดยที่ไม่คำนึงถึงคนเนี่ยมันนอกจากจะทำให้เราสร้างปัญหาให้ ใช้งานยากขึ้นแล้วสิ่งที่เลวร้ายมากกว่านั้นก็คือการสร้างความไม่เห็นอกเห็นใจ ในการใช้งานของคนแต่ละแต่ละวัยด้วยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก รถเลี้ยวได้อย่างสบายมากนะฮะเลนนี้จะเป็นเลนที่กว้างมากแล้วมีเหลือ เห็นไหมฮะมีที่เหลือข้างๆเยอะเลย เพราะว่าเฉือนเฉือนออกไป แล้วก็ตีเลนรถออกมาให้กว้างๆตอนนี้เราจะเริ่มเห็นคนเดินออกมาเดินมาจากหน่วยงานราชการตรงนู้นหลายหน่วยงานซึ่งจะเดินกลับมากินข้าวหรือมาต่อรถเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้เยอะแยะต้นไม้จริงๆมันขึ้นได้แนวเดียวคือแนวซ้ายแนวขวาแม่งเจอสายไฟแม่งหันหมด ลองดูดิ คือ สงสารเลยเกิดมาเป็นต้นไม้แนวเนี้ยแล้วจริงๆตรงนี้จะมีปัญหามากเพราะว่าป้ายรถเมล์มาตั้งอยู่ตรงคอคอด ของตีนสะพาน แล้วตีนสะพานเป็นอย่างเงี้ยหมด ทุกที่อะฮะ เพราะลงมาจะมาเบียดกันแล้วก็ป่ายซ้ายป่ายขวา
สี่โมงอ่ะ ตรงนี้จะจอดไม่ได้แล้ว
เขาไม่ให้จอด ให้จอดนู่นเลยสะพานไกลเลยอ่ะ
นู่นเลย
เลยสะพานลอยไปอีกเหรอ
หน้าสะพานลอยใต้สะพานลอยจอดอ่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่สามโมงไปแล้ว
สามโมงถึง
ถึงหกโมง
ถึงหกโมง
สามโมงถึงหกโมงไม่ให้จอดตรงนี้
ไม่ให้จอดตรงนี้เลย
อ๋อเขาก็เลยไปเรียกตรงนู้นกันใช่ไหม
เวลาเร่งด่วนไงคะช่วงเวลาเร่งด่วนจะจอดตรงนี้ไม่ได้
อ่า
โอ้
เดินกันไกลอ่ะวนกันหน้าดูอ่ะบางสายเขาก็จอดบางสายเขาก็ไม่จอด
แล้วถ้าอ่านดีไซน์นะครับก็คือว่า พอรถมากแก้รถติดใช่ไหมฮะ แก้รถติดเนี่ยนำไปถึง ก็นำไปสู่การ ขยายถนนถมคลอง แล้วก็ ยกเลิกสามล้อ จนสุดท้ายเนี่ยยกเลิกรถรางที่เรามีทันสมัยสุดๆ ตั้งแต่สมัยรห้า แต่เราไม่พัฒนาต่อให้ดีเนี่ยนะครับ หลังจากทำรถรางไฟฟ้ายุคแรกๆเนี่ย จนกระทั่งต้องยกเลิกไปทีละสายทีละสายจนสายสุดท้ายเนี่ยยกเลิกไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่ง ปัจจุบันก็เป็นที่รู้แล้วนะครับว่าระบบขนส่งมวลชนระบบรางหรือว่าเป็นรถเมล์ด่วนอย่าง บี อาร์ ที เนี่ยเป็นระบบที่ดีมากๆที่จะขนส่งผู้คนไม่ใช่ รถส่วนตัว นะครับ ส่วนหนึ่งที่คน ใช้ระบบ ขนส่งมวลชน ที่เป็นรถเมล์เนี่ยลำบากขึ้น ก็คือ การแก้รถติดอีกครับ คือพอรถติดเนี่ยเขาจะมองว่าอะไรทำให้รถติด แต่เขาลืมมองไปว่า ไอ้ตัวที่เขามองว่าติดเนี่ยมันคือ บริการที่คนส่วนใหญ่ของเมืองใช้ ก็คือรถเมล์เนี่ยนะฮะถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ย พอเขามองว่ารถเมล์ หรือป้ายรถเมล์ทำให้มีการ ชะลอตัวหรือการติดสะสม เพราะการจอดของรถเมล์เนี่ยมา เขาก็เริ่ม ยกเลิกป้ายรถเมล์ครับเขาเริ่มยกเลิกป้ายรถเมล์ อันแรกสุดเลยคือ ยกเลิกป้ายรถเมล์ใกล้สี่แยกป้ายแรก ที่ใกล้กับสี่แยกที่สุดก่อนยกเลิกมันทุก ทุกด้านเลย การที่เขายกเลิกรถเมล์ใกล้สี่แยก ไปทั้งสี่ป้ายเนี่ยนะฮะสมมติเป็นสี่แยกทำให้ป้ายรถเมล์ขยับออกไปอีกเยอะมากแล้วไม่มีใครอยากจะเดินไกลเพื่อมาเปลี่ยนสายตัวนี้แล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างระหว่างถนนแต่ละเส้นเนี่ยก็ลำบากขึ้น ถ้าจะยกตัวอย่างเนี่ย แยก ลาดพร้าวตัดกับรัชโยธินเนี่ยแต่ก่อนก็มีรถเมล์ใกล้สี่แยกโดนยกเลิกไปหมดนะครับป้ายแรกที่ยกเลิกไปก็คือป้ายที่หน้าเมเจอร์ พอยกเลิกป้ายหน้าเมเจอร์จริงๆไปแล้วเนี่ย ทำให้คนที่มาเมเจอร์เนี่ยก็จะต้องเดินจากเมเจอร์มาที่ป้ายรถเมล์นี้ในขณะที่คนกลับบ้านต้องการจะเดินจากป้ายรถเมล์ ตรงเนี้ย ไปซอยไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย ต้องเดิน รวมกันแล้วเป็นระยะทางไกลมาก แล้วพอมีกิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ เป็นศูนย์รวมการคมนาคมใช่ไหมฮะ การขนส่ง แล้วมีคนมหาศาล แล้วเดินเป็นระยะยาวมาก มันถึงเกิด หาบเร่แผงลอยยุคใหม่นะฮะ ยุคใหม่นี่ก็คือยุคที่แบบคนมีการศึกษาด้วยนะ ซึ่งมันสืบทอดมาจากยุควิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ ที่ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจนอกระบบพวกหาบเร่แผงลอย แล้วก็การที่คนทำงานแล้ววัยรุ่นต่างๆนักศึกษาออกมาเปิดท้ายขายของกันเนี่ย เขาก็ขายมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็มาขายตรงนี้เป็นยาว คือเราจะเห็นชัดเลยว่าจากป้ายรถเมล์ไปถึงเมเจอร์เนี่ยจะเป็นขายของแบบแฟชั่น เป็นเสื้อผ้า เป็นอุปกรณ์ มือถงมือถือ เป็นสารพัดเลยอ่ะ เป็นของวัยรุ่นว่ากันอย่างนั้นนะฮะ ในขณะเดียวกันจากป้ายรถเมล์ตัวนี้ไปถึงไทยวิจิตรศิลป์ นั่นเป็นสาย หาบเร่แผงลอยของกิน ก่อนกลับบ้าน ซึ่งยาวมาก แต่ การเกิดของทางเท้าการค้าตรงนี้เนี่ยที่มีหาบเร่แผงลอยเยอะเนี่ย จะไม่เกิดขึ้นยาวขนาดนี้ถ้าป้ายรถเมล์เดิมยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นการแก้รถติด การโดยการยกเลิกป้ายรถเมล์ มันถึงส่งผลต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นปัญหาซับปัญหาซ้อน และสุดท้ายก็ไปบอกว่าหาบเร่แผงลอย กีดขวางทางเท้า ก็ถ้าไม่ไปยกเลิกป้ายรถเมล์ซะก็ไม่เกิดหาบเร่แผงลอยเยอะแยะขนาดนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็ รณรงค์มีมีการควบคุมคือไล่รถเมล์ครับ คือพยายามจะเร่งให้รถเมล์ไปจอดที่ที่ป้ายโดยเร็วที่สุด ต้องการจะให้รถเมล์ไปเร็วๆ ก็คือเร่งให้คนรีบวิ่งขึ้น รถเมล์ยังไม่พอ พอรถเมล์คันแรกไปแล้ว ก็จะให้ โบกให้รถเมล์คันที่ยังจอดแล้วคนยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย กระชากตัวไปจอดหน้าป้ายอีก แล้วเรื่องนี้ มันมันมีอุบัติเหตุที่รถเมล์ทับคนตายตรง ป้ายตรงนั้นนะฮะแถวๆเมเจอร์เนี่ยมาแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีมีอัตราส่วนการสัญจรโดยการเดินเท้าเนี่ยต่ำมาก ถ้าเทียบกับหลายๆประเทศอะพอทำให้ทุกอย่างแย่อย่างเงี้ยฮะมันก็ทำให้วันหนึ่งถ้ามีตังมีโอกาสก็ซื้อรถยนต์เพราะว่าปลอดภัยกว่าสะดวกกว่า
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช กลางเมือง หรือติดต่อทีมงานและก็ติชมรายการได้ตามที่อยู่บนหน้าจอนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับกลางเมืองได้ใหม่บนหน้าจอแห่งเดิมในวันเสาร์หน้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นด้วยความที่ ยังเด็กอะนะ <laughs> แบบ ไปเจอชุดพรางที่ไหนไม่รู้ก็ซื้อ ใส่กับกางเกงเขียวใส่รองเท้าบูททหาร มีก่อนจะเรียนรอดออีก
แจ้งกองบัญชาการวิลเลียมแจ้งเลยแจ้งเลย
เร็วแจ้งกองบัญชาการเราโดนซุ่มโจมตี
เฮ้ยมากันเยอะเลยนักข่าวนักข่าวไปหาที่หลบไปแล้ว อยู่ต่ำๆอยู่ต่ำๆ
เปิดหัวใจ ที่เคยปิดไว้ เปิดสายตา ให้เราเข้าใจ สังคมเรื่องราวผู้คนที่หลากหลายกลางเมืองกลางใจคลี่คลายความต่าง